เดี๋ยววันนี้บางมาใส่ คอยแต่ง WR นะครับ ก็อันนี้จะเป็นคอยเดิมนะครับติดรถนะครับ วิธีการใส่ทำยังไงนะครับ ก็ขั้นแรกเลยง่ายๆนะครับ เห็นไหมคอยเดิมเนี่ยมันมีขนาดเล็กใช่ไหมเราวัดสายให้เท่ากันก่อนเลยนะครับ วัดความยาวให้เท่ากันแล้วตัดครับผม ก็แล้วแต่เทคนิคนะ เราจะตัดยาวเผื่อหน่อยก็ได้นะเผื่อเสียใช่ไหมอย่าตัดให้มันสั้นพอดี ยาวกว่าเดิมสักนิดหน่อยนะครับ ก็ตัดเข้าไปเลยปึ๊บนะครับ โอเค แล้วคราวนี้ก็ปลั๊กเดิมติดรถมาเลยนะครับปลั๊กเดิมถอดยังไงปลั๊กเดิมข้างในเป็นเกลียวนะครับ ก็คือหมุนออกมานะครับ จนใส่ก็ใส่นี่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ เป็นสกรูเกลียวปล่อยนะครับ ก็หมุนเข้าไปนะครับ ใส่คอยแต่งนะครับ ก็หมุนเข้าไปจนแน่นนะครับ โอเค พอแน่นแล้วก็ปิดปลั๊กกลับดุนปลั๊กกลับโอเคคราวนี้ เวลาติดตั้งที่รถทำยังไง นี่เลยครับ ก็ติดตั้งใส่แทนของเดิมได้เลยนะครับน็อตแหวนอะไรของเดิมให้ครบเลยนะครับ ติดตั้งเข้าไปเลยนะครับ ของเดิมอยู่ยังไง มันจะมีปลั๊กเล็กกับปลั๊กใหญ่นะครับ เราใส่ท่าเดิมเลยนะ อย่างนี้ท่าเดิมของติดรถอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็วางมุมเดียวกันเลยนี่สังเกตไอ้ตรงนี้นะครับ จะอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะ ก็ใส่เข้าไปเลย ติดตั้งไม่ยากครับผม ติดตั้งในทรงท่าเดิมเลย ใส่เข้าไปนะครับ ตัวล่าง แล้วก็ล็อกน็อตเลยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กกลับไปได้เลยครับ แล้วก็เอาปลั๊กใส่หัวเทียนได้เลยนะครับ โอเคครับ โอเค มาลองสตาร์ทดู เรียบร้อยครับ คอยไฟเพิ่มอัตราเร่ง โอเค ฝากไปด้วย คอยซิ่ง ติดกำคอย